อยากได้ปั๊มน้ำประหยัดไฟใช้ได้ทนทน ค่าตัวถูกๆ ผมไม่ได้มาขายนะครับ ผมใช้แล้วดีก็เลยเอามาแนะนำให้ผู้ชมได้ชมกัน ถ้าเกิดผู้ชมอยากซื้อซื้อเอง Lazada หรือจะจิ้มข้างล่างก็ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ของ Lazada ไว้ให้นะ ไปกดส่วนลดกันเอาเอง อย่าเพิ่งเชื่อดูรีวิวให้จบก่อน ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า บี โอ เก้าพัน เอ นะครับ ขนาดมวลน้ำก็คือปั๊มได้ เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นตัวใหญ่สุดของรุ่นนี้เลยของซีรีส์ บี โอ เลยนะครับ กินไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์หรือประมาณ สองร้อยแปด บาทต่อเดือน อันนี้ผู้ชมฟังไม่ผิดนะ ปั๊มตัวใหญ่ๆแบบนี้บ่อใหญ่ๆเนี่ยเก้าตันกว่าเนี่ยผมใช้ค่าไฟแค่สองร้อยแปดบาทต่อเดือน ถ้าไม่เชื่อผู้ชมดูนี่ก่อนอะอันนี้คือค่าไฟทั้งบ้านนะผู้ชมนะ ไม่ใช่แค่บ่อปลานะครับ ที่บ้านผมจะมีแอร์สองตัวใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าปกตินี่แหละ แล้วก็มีบ่อปลาอยู่สองบ่อนะครับ อันนี้ของเดือนกุมภาจะแค่ห้าร้อยกว่าบาท เพราะว่าอากาศมันเย็น อากาศมันไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับ มันน่าจะกลับหัวเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เพราะว่าจ่ายค่าไฟปั๊มน้ำแค่สองร้อยไง คราวนี้มาดูอากาศร้อนๆของเดือนมีนาคมนะครับแปดร้อยเก้าสิบสามบาททั้งบ้านแปดร้อยเก้าสิบสามบาท เพราะอะไร เพราะว่า คืออากาศร้อนแอร์ก็ทำงานหนักขึ้น แต่ว่าปั๊มน้ำเรา กินไฟเท่าเดิมครับสองร้อยแปดบาทเหมือนเดิม ทำไมผมถึงบอกว่าค่าไฟสองร้อยแปดบาทต่อเดือนเนี่ยถูก ผู้ชมปั๊ม เก้าพัน ลิตรแบบนี้นะ ถ้ายี่ห้ออื่นนะ นอกจากจะค่าตัวแพงแล้ว สมมุติผู้ชมไปซื้อยี่ห้อที่เขาฮิตนิยมกันในกลุ่มอะค่าตัว สองพัน กว่าบาท สองพัน ปลาย กินไฟ สองร้อยสิบ วัตต์ สองร้อยสิบ วัตต์เนี่ยก็คือหกร้อย ผมจำไม่ผิดน่าจะหกร้อยสามสิบ หกร้อยสี่สิบ ผมขึ้นตัวเลขให้ เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขให้ ไอตัวยอดนิยมอ่ะ ค่าไฟต่อเดือนหกร้อยกว่าบาท ตัวนี้ ค่าไฟสองร้อยแปดบาทต่อเดือน ต่างไหม ทีนี้ดอกจันตัวโตๆไว้ว่าตัวเลขกำลังวัตต์ที่ผมนำมาคุยเนี่ยคือกำลังวัตต์ตามฉลาก เข้าใจคำว่าตามฉลากไหมตามฉลากก็คือเขาไปจดทะเบียนสินค้า เวลาเขาตรวจกำลังวัตต์เขาตั้งบนบกครับผู้ชม จะยี่ห้อไหนก็ตาม เขาตั้งบนบกแล้วเสียบปลั๊ก จึ๊บแล้ววัดกำลังวัตต์ว่ากินไฟเท่าไหร่ นั่นแปลว่าเมื่อใดก็ตามที่เอาปั๊มตัวนี้ไปจุ่มน้ำกำลังวัตต์มันจะกินมากกว่านั้นอีกนิดนึงนิดหน่อยไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญและทุกยี่ห้อเป็นแบบนั้นหมดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยแรงต้านของน้ำมันจะมาสู้กับใบพัดไง มันก็เลยกินไฟเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ดังนั้นไม่ควรมาโจมตีว่าปั๊มน้ำยี่ห้อนั้นโฆษณาว่าเจ็ดสิบวัตต์ไปวัดจริงได้เจ็ดสิบกว่า มันไม่ได้แปลก เพราะว่าไอ้ที่คุณบอกว่าสองร้อยวัตต์สองร้อยสิบวัตต์เวลาคุณไปวัดจริงตอนจุ่มน้ำมันก็กินมากกว่านั้นอยู่ดีนะครับแล้วแล้วจะมีคนที่เข้าใจว่าตัวเองเป็นนักวิชาการในกลุ่มอ่ะจะบอกว่าเออก็รุ่นนั้นมันทนนะครับมันทนกว่ามันใช้ได้นานกว่า ผู้ชมตัวนี้ก็ทนมันมีเทคนิคง่ายๆของปั๊มน้ำอยู่ที่ทำให้ทนทำให้ไม่พังนะครับเดี๋ยวผมบอกบอกราคาค่าตัวก่อนตัวนี้ผมซื้อมา พันหก ถ้าเกิดไปกดส่วนลดกันก็น่าจะถูกกว่านั้นนะครับแล้วแต่ว่าผู้ชมสะสมคูปองสะสมเหรียญสะสมอะไรใน Lazada ไว้เยอะแค่ไหนนะครับไปซื้อเองอันนี้ผมไม่ได้ขายผมใช้ดีก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันแต่ถ้าเกิดขี้เกียจไปหาก็ข้างล่าง ที่ลิงก์ข้างล่างที่ปักหมุดมีบอกไปกดไปมันจะเป็นของ Lazada แล้วผู้ชมก็กดซื้อเอาเองค่าตัว พันหกร้อย โดยประมาณหรืออาจจะถูกกว่านั้นแล้วแต่ส่วนลดของคุณกินไฟแค่สองร้อยแปดบาทต่อเดือนนะครับนี่คือตัวใหญ่สุด เก้าพัน ลิตรนะร้านอะในร้านของ Lazada ผู้ชมติ๊กดูมันจะมีแบบ สามพัน ลิตร สี่พัน ลิตร ห้าพัน ลิตร หกพัน ลิตรยิ่งลิตรลดลงค่าไฟก็ยิ่งถูกลงเดี๋ยวผมขึ้นไปตารางให้ขึ้นไปตารางให้ว่าตัวกี่ลิตรกินค่าไฟกี่บาทต่อเดือนอันนี้เหมาะมากเหมาะกับมือใหม่มือเก่าเหมาะกับน้องๆหนูๆเหมาะกับทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยจริงๆเพราะว่าค่าตัวก็ถูกกินไฟก็ถูกแล้วทนไม่ทนผมจะบอกปั๊มน้ำทุกยี่ห้อนะครับผู้ชมเห็นตัวนี้ไหม ผู้ชมดูขนาดท่อโรงงานเขาคิดมาดีแล้ววิศวกรเขาออกแบบมาดีแล้วว่าปั๊มน้ำรุ่นนี้ควรจะใช้ท่อเท่าใดผู้ชมอย่าไปลดขนาดท่อมันแค่นั้นมันก็ไม่พังแล้วใหญ่กว่าได้ไหมใหญ่กว่าได้อ่ะผู้ชมตัวนี้ใช้กับท่อนิ้วครึ่งผู้ชมก็เอาหัวท่อนิ้วครึ่งหมุนเกลียวเข้าไป แล้วคราวนี้ไอ้ท่อขยายต่างๆผู้ชมจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นแล้วแต่เลยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นได้แต่อย่าทำให้มันเล็กลงถ้าเกิดผู้ชมใช้ท่อให้ถูกมันไม่พังเปิดอยู่เบิดปีบไดีปิดจักเถื่อมันก็ไม่พังทำไมมันไม่พังก็มันแช่อยู่ในน้ำมันจะเอาอะไรมาร้อนฉะนั้นมันไม่ร้อนมันไม่ไหม้ครับสิ่งเดียวที่ทำให้มันพังได้ก็คือผู้ชมไปเปลี่ยนไปลดขนาดท่อมันให้เล็กลงแรงอัดมันเปลี่ยนการโฟลว์น้ำมันเปลี่ยนมันก็พังอีกอย่างหนึ่งผู้ชมโอ้ไปแล้วไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งปั๊มตัวนี้มันให้ฝา ตะแกรงปิดด้านหน้ามาสองอันนะครับ มันจะเป็นแบบปิดมิดชิดปิดมิดชิดหนึ่งอันนะครับแล้วก็แบบ มีเลือกรูน้ำเข้าแบบนี้หนึ่งอันนะครับผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะให้ดูดล่างหรือดูดบนผมแนะนำนะ ดูดบน น้ำจะใสกว่าคือปั๊มน้ำมันวางอยู่ที่กรองช่องสุดท้ายสำหรับบ่อกรองในนะมันจะวางอยู่ที่กรองช่องสุดท้ายที่พื้นเลยนะครับแล้วมันโอกาสที่จะมีวัสดุ สิ่งปฏิกูลต่างๆที่มันผ่านระบบกรองหลายๆช่องมามันผ่านไม่หมดมันก็จะมานอนก้นผู้ชมมันจะมาตกตะกอนอยู่ที่ก้นพื้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดผู้ชมไปคว่ำไว้อย่างนี้ มันก็ดูดเอาสิ่งสกปรกเนี่ย ที่พื้นเนี่ยกลับไปที่บ่อเลี้ยงสิแต่ถ้าเกิดผู้ชมหงายไว้อย่างนี้นะครับ ต่อให้สิ่งปฏิกูลมันจะถมเหลือประมาณเท่านี้แล้วไอ้น้ำที่ดูดลงไปมันก็ยังเป็นน้ำใสอยู่มันสะอาดกว่าแบบนี้ เทคนิคง่ายๆแค่นี้ทำให้บ่อของคุณน้ำใสได้ง่ายขึ้นนะครับปัญหาอย่างหนึ่งของคนซื้อปั๊มน้ำแล้วไม่เช็คดีๆก็คือ สาย ผู้ชมดูสายความยาว สายของรุ่นนี้ กี่เมตรวะเนี่ย เหลือๆผู้ชม เหลือๆบางยี่ห้อโอ้โหค่าตัวก็แพงค่าตัวเกือบ สามพัน ให้สายมาเม็ดเดียว ให้สายมาเม็ดห้าสิบ แล้วบ่อของเราลึกเมตรห้าสิบ โผล่ ปลายสายโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึง แล้วเราก็ต้องไปเอาปลั๊กพ่วงไปต่ออยู่เหนือน้ำแค่นี้ ระดับน้ำเท่านี้ ปลั๊กอยู่เนี้ยมันก็เกิดความเสี่ยงที่ ปลั๊กจะจุ่มลงไปในน้ำไฟช็อตซ้ำ สูญเสียทั้งปลาทั้งอาจจะอันตรายถึงชีวิตหรือบางเคส สายไม่โผล่น้ำด้วยสายจุ่มน้ำอยู่ แล้วมันจะติดตั้งยังไงวะถ้าเกิดบ่อผู้ชมเล็กลงผู้ชมก็ซื้อ หกพัน ลิตร ห้าพัน ลิตร สี่พัน ลิตร สามพัน ลิตรก็แล้วแต่ผู้ชมค่าไฟก็จะลดลงอีกเดี๋ยวผมขึ้นตารางให้นะครับว่าแต่ละรุ่นค่าไฟเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเกิดซื้อไม่ถูก ทำยังไงเดี๋ยวผมสอนวิธีซื้อเลยอ่ะผู้ชม ข้างล่างอ่ะมันจะมีลิงก์นะครับที่คอมเมนต์มันจะมีลิงก์ผู้ชมก็กดไปที่ลิงก์ด้วยโทรศัพท์ก็ได้นะครับมันจะขึ้นเป็น Lazada ขึ้นมามันก็จะมี สินค้าให้เลือกตรงเนี้ยผู้ชมก็กดเลือกว่าผู้ชมจะเอา รุ่นกี่ลิตรก็ว่ากันไปนะครับถ้าเกิดเอา เก้าพัน ลิตรเหมือนผมผู้ชมก็กดตรงเนี้ย เลือก เก้าพัน ลิตรแล้วกดซื้อไปมันจะเข้าไปอยู่หน้าหน้าสรุปปกติเขาจะใส่ส่วนลดให้เองอยู่แล้วถ้าเกิดผู้ชมสะสมคูปองสะสมส่วนลดสะสมเหรียญไว้เนี่ยมันก็จะสะมันก็จะลดไปเลยอย่างของผมลองกดดูเล่นๆเนี่ยมันก็จะลดไปเนี่ยเท่าที่เห็นเลยนะครับสรุปมาว่าคุณจะต้องจ่ายกี่บาทหรือไปซื้อกลางเดือน mid mid month sale ปลายเดือนมันโปรตลอดอยู่แล้วนะมันโปรตลอดอยู่แล้วบางทีไอ้บางทีมันถูกกว่าเลขเบิ้ลอีกนะฮะผม เป็นยูทูบเบอร์ ซึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์ขายมันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วก็เขาไม่ได้จ้างผมรีวิวผมรีวิวด้วยตัวผมเองผมได้อะไรผมก็ได้ยอดวิวที่ผู้ชมเข้ามาชมกัน ได้ กำลังใจดีๆเวลาผู้ชมคอมเมนต์ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะหรือถ้าผู้ชมกดไลค์จึ๊กกดไลค์คลิปจึ๊กหนึ่งมันก็ทำให้ YouTube เขามองว่าเอ้ยช่องนี้คนดูชอบนะมันก็ทำให้ช่องของผมเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นคลิปมันก็จะไปสู่สายตาคนอื่นได้มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมได้นะครับผมไม่ได้เป็นตัวเงินผมได้เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆแบบนั้นซึ่งผู้ชมสามารถทำให้กันได้ไม่ยากเลยแค่ผู้ชมกดไลค์ถ้าเกิดชอบมากๆกดซับ ถ้าเกิดอยากเป็นกำลังใจให้กันอยากช่วยเหลือกันกดคอมเมนต์นะครับส่วน Super Chat เนี่ยเขามีไว้เป็นระบบที่มีไว้ช่วยเหลือกันอีกรูปแบบนึงซึ่งสำหรับผมผมว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นอะไรเพราะผมทำคลิปเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อมารีวิวผมซื้อมาใช้ครับผมซื้อมาใช้นั่นแปลว่าผมไม่ได้ลงทุนอะไรผมก็แค่ตั้งกล้องแล้วก็พูดให้ผู้ชมได้ฟังกันเท่านั้นเองอยากช่วยเหลือแบบไหนก็ตามแต่ผู้ชมจะสะดวกเลยแล้วกันเนาะ